สวัสดีพี่น้อง พบกับหนุ่มอุบลคนเดิมคือเก่าเจ้าเก่าเจ้าเดิมเด้อครับเด้อพี่น้องเด้อ ครับ สิมาเบิ่งค้างคาวแม่ไก่กันครับว่า เมื่อคืนก็พ้อกันอยู่ต้นมะม่วงต้นนั้นนะครับเด้อพี่น้อง ครับ เห็นบ่ครับมือนี่นะครับต้นนี้นะครับ แล้วเธอสิไปส่องเบิ่งเนาะครับเนาะ มันสิพ้อบ่หรือจะ มันสิ มาหรือยังครับบ่ทันมากะ บ่เป็นหยังครับพี่น้องเรามาลองไปเบิ่งนำกันเนาะครับเนาะ ไปส่องเบิ่งครับ ค้างคาวแม่ไก่เขาบอกมีสองตัว สิมาจริงหรือ เขาสิโกหกเฮาก็บ่ฮู้ เนาะแต่เห็นเขาบอกว่า มาตีต้นมะม่วง แต่ว่าสิมารอบดึกหรือมารอบค่ำๆในช่วงนี้ก็ประมาณ3 ทุ่มหน่อยๆ เราสิไปเบิ่งกันครับพี่น้องครับ ไปกับผมครับ เปิดแฟลชก่อนพี่น้อง แฟลชสิมองเนาะพี่น้อง แฟลชสิเนาะ พี่น้องเอ้ย เป็นไงเนาะแสงอยู่เนาะพี่น้องเนาะ แฟลช โอ้ย บ่เห็นพี่น้องเอ้ย นี่บ่ครับ เอา เบิ่งกันครับพี่น้อง สายไฟขึ้นเบิ่งพี่น้อง มันจะพ้อบ่ ครับ ไปแล้วครับตัวหนึ่ง มันไปแล้วตัวหนึ่งครับ มันไปแล้ว ขึ้นมาส่องมันกันครับ เขาบอกมากว่าเป็นหยังครับพี่น้อง เห็นแต่ตัวเล็กๆน้อยๆบินอยู่ครับพี่น้องเอ้ยนะครับ เห็นบ่ครับ ส่องมึงกันครับสิบินมารอบบ่ ไม่บ่ นะครับบินไปไปมาอยู่ แต่เป็นค้างคาวน้อยบ่ครับ มันค้างคาวไม่ไกลเด้อพี่น้องเด้อ เสียงคุกคักคุกคักพี่น้อง มันมาเนาะพี่น้องแสดงว่ามันมาเนาะ ครับ รอรอบดึกครับพี่น้อง เห็นตัวใหญ่บางนี้เนาะพี่น้องเนาะ สิมากินให้บ่เนาะ มันสิมาเปล่าบ่เนาะพี่น้องพี่น้อง มาบ่ ยังบ่เห็นครับ ยังบ่เห็นครับพี่น้อง แสดงว่าบ่ทันมาครับ ครับไว้รอบดึกครับพี่น้อง บ่เห็นเลยครับ ไว้รอบดึกเด้อครับ มันสิมารอบดึกคือจังไดแหละ เห็นบ่ เอาเห็นมันจนได้แล้วพี่น้องเนาะมาจอบเบิ่งนำกันเนาะพี่น้องเนาะ มีตัวตัวน้อยๆบินไปบินมาอยู่นี่ครับ ม่วงกระสุกครับพี่น้อง เห็นบ่ครับ ม่วงสุกเด้อครับนี่ข้างบนนี่ นะครับส่องเห็นนี่ดอกม่วงสุก มันสิมารอบดึกหรือมารอบไรละ เสียงยังนอเฟียดแฟด เหยียบ มันจะ เบิ่งพี่น้องเอ้ยม่วงหล่น เบิ่งครับ มาเบิ่ง เห็น สิเขาบ่นอบ่นอ อุ้ย เห็นบ่ครับ บินไปแล้วครับปึ๊บปั๊บ เห็นแต่ตัวน้อยครับ บินผ่านไปมาอีกครับเนี่ย เห็นบ่ ครับเอ้ย มีทั้งเท้าเล็กครับพี่น้อง นะครับติงวักวักวักมา ติงได้ยังไง งาติงสงสัยเขามาแกะเกาะหรือมั้งเนี่ย ซองเบิ่งพี่น้องเห็นบ่ เห็นกันคอยบ่ ไม่โกหก แล้วรอรอบดึกพี่น้องอาจจะเข้ามาตีครับ รอเบิ่งครับ แสดงว่ายังหัวค่ำอยู่ ยังไปหากินทางอื่นอยู่พ้นมากครับ เมื่อกี้กิ้ง นั่นสะเทือนอยู่ครับพี่น้องวืบปั๊บวืบปั๊บพี่น้อง ครับไว้รอบดึก มาเบิ่งอีกที มาดูอีกทีพี่น้อง เรื่องนี้ ครับ เพราะว่า ข้างข้าวไม่ไกลเลยประมาณนี้ มันสิมาเล็กจังน้อยจังได นะครับพี่น้อง ยังมันเห็นอยู่พี่น้องเอ้ย เนี่ยต้นมะม่วงพี่น้อง ขอบคุณครับ แวะเวียนเข้ามาเป็นกำลังใจให้ด้วยครับเด้อ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวตอบดึกอีกที แม่นบ่น้องพี่น้อง เดี๋ยวจ้องดูก่อนพี่น้อง เผื่อเข้ามาดู แอบดูมัน ไปก่อนไปก่อน เดี๋ยวมาเดี๋ยวมา พี่น้องเดี๋ยวมาเดี๋ยวมา เมื่อกี้เดินออกมาบินบึ้มบึ้มบึ้มไป พี่น้องเมื่อกี้ไป มันหลบในพุ่มต้นมะม่วงโอ้โหพี่น้อง เดินออกมา เจอกับเพื่อนเมื่อกี้นี่โอ้โหบินออกไปพอดีตัวเบิ่มเลยพี่น้องเดี๋ยวเรียนรอรอบหนึ่งส่องดูดีๆเดี๋ยวเข้าไปดูนะครับ แต่ติดตามไว้นะครับพี่น้อง เดี๋ยวไปดูใหม่ครับ มันต้องมี มันต้องเจอแต่วันนี้ไม่เจอวันนี้ก็พรุ่งนี้นะครับ ยังไม่เจอพี่น้อง ไม่เจอ เอ๊ะเข้าตรงไหนเนาะ ยังมีเหรอ มันเข้าตรงไหน ส่องดูครับพี่น้องยังไม่เจอ ไปไหนเข้าตรงนี้ เดี๋ยว มาลุ้นใหม่ครับพี่น้องใจเย็นครับ สรุปว่าพอเจอพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวยัง บ่ยอมแพ้หรอกครับเนาะ เอาไว้คลิปหน้าตามต่อครับพี่น้อง คลิปนี้ ทำนี่ก่อนเด้อพี่น้องเด้อเอาไปดู2เที่ยว3เที่ยวยังบ่ทันพออยู่ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้เด้อพี่น้องเด้อขอบคุณครับ